ของเล่นชิ้นใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยว เสร็จแล้วเอามาให้ดูครับตอนนี้เสร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมครับรอชมนะครับว่ามันคืออะไรครับผมตัวนี้ฮะ ก็ไว้สำหรับช่วยเหลือเกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกข้าวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้ นะฮะ ก็เนี่ยเข็นแบบนี้เลยครับผมหนึ่งล้อนะครับเข็นแบบนี้เลยเข็นลงถงนะครับลงทุ่งนาไปเลยครับผมขับเคลื่อนด้วย ระบบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะครับว่าจะ ดีหรือยังไงนะครับหนึ่งเดียวในโลกครับ คิดไอเดียนะครับ อันนี้คิดมาไม่กี่วันนะครับคิดแล้วก็ลงมือทำ คือคำตอบนะครับ มาดูนะครับผม ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับเนี่ยเอาให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมสงสัย นะครับนี่ฮะ โอ้มาดูครับนี่ฮะอันนี้ให้คุณลุงลองเข็นดูก่อนครับผม ลองเข็นไปมาไปมาดูก่อนนะครับเนี่ยเป็นเหล็ก เบาๆครับเหล็กเบาๆนะครับผมเนี่ยมีล้อแบบนี้นะครับผม แล้วก็เข็นไปเข็นมาออกกำลังกายนะครับผม เนี่ยฮะรอลุ้นตอนที่ เริ่มใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ให้คุณพ่อลองดูครับผม อันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ สองตัวนะครับมอเตอร์สิบสองโวลต์สองตัวนะครับผม เนี่ย เข็นไปเลยแบบนี้ครับเข็นไปนะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ประมาณเม็ดหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เข็นไปเจือเติดเลยครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ยังประกอบยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นคลิปๆนะท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็ ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเอาให้ชมนะครับขอบคุณครับที่รับชมครับผม